สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกับแม่หนุ่ยทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official นะจ๊ะเนาะมาพี่น้องมามาแม่หนุ่ยสิพามาเบิงเบื้องหลัง คอนเสิร์ตเบิร์ดเดย์บอสโจเนาะพี่น้องเนาะ แม่หนุ่ยสิพาพี่น้องไปหาผู้บ่าว ไปเบิงผู้บ่าว ว่าเพิ่นมาแต่ใส พี่น้องคือสิแปลกใจเนาะ สวัสดีครับไอทิต
ครับ
ไอทิตมาแต่ใสเนาะค่ะ
มาแต่ร้อยเอ็ดครับ
ฮะ
มาแต่ร้อยเอ็ดครับ
โอ้รับเส้นบ่ค่ะ
บักลาบักลาปลอดโควิดมาลูก
คุณเอี่ยสวัสดีค่ะ คุณเอี่ย
สวัสดีค่ะ อันนี้ อันนี้แม่อันนี้
มานะผู้บ่าวบ่
บออันนี้ลูกไส้
ฮะ
ถ้าลูกไส้มาฝากสมัครตลก
ตี
จ้า
ป้าหน้าตาดีป้านี่สิเป็นตลกอยู่ตี
เอามาข้างนี้
มาข้างนี้
จ้า
บ่เด้ทางนี้เพิ่นขาดพระเอก คือบ่สมัครพระเอกโหลดลูก
โอ้ยแย่ว่าเป็นพระเอกต่อท็อปเจ้าของไว้ก่อน
ฮะ
เห็นว่าหุ่นนั่นสีเสียงดีก็ยังเด็ดเนี่ย
ตายฉันเป็นท่อมค่ะ
อ้าว
ฉันเป็นท่อมค่ะ
คือแตกไว้เด้อคะ
ฉันเป็นท่อมค่ะ
ป้าดพี่น้อง เพื่องานนี้โดยเฉพาะเนาะ
แม่สูตรสูตรมันตัวใหญ่เกินไปไหม
ใส่สูทเสื้อใส่สูทตัวใหญ่มันไม่มันไม่อันนี้เด้มันต้องเอารัด มันถึงจะสวย
ใช่
อันนี้มันตรงเลงไป
มันสั่งมานี่มันเบอร์ห้าสิบสี่อ่ะ
ต้องให้นายช้างใส่
เออ เพราะว่าเรา
เธอก็ให้เพื่อนเธอสิ
หุ่น เราหุ่นดีมแล้วแหละ
ก็ก็ให้เพื่อนเธอสิ ป้าดพี่น้องคือสิบ่คิดบ่ฝันเนาะเพิ่นเนรมิตเจ้าของเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
แม่ค่ะยังนี่จะได้แบบนี้เลยได้แบบนี้
ปาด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 พี่น้องจำได้บ่จำได้บ่
แม่หนูอยากได้นั้นเหมียว
อยากได้อะไร
หนูไม่ได้เอาแว่นตาออกมา
เอาพ่อเธอก็อยู่ในนั้นไหม
ฮะ
พ่อเธอก็อยู่ในห้อง
ครับ ครับ
<laughs> ปาดแต่ละคนพี่น้องเลยคนหลอกขาบ ปานสังทอง
วันนี้หน้าผมหมองไหมครับ
ฮะ
หน้าผมหมองไหมครับ
หน้าผ่องมากเลย
เขาถามว่าหน้ามองไหม
ปาดไป เป็นตาพะเยอูดได้ลูกไผ่อีหลีเด้เนาะ จะว่าพ่อยายปวง
ฮะ
เป็นตาพะเยอูดได้ลูกไผ่อีหลีเด้เนาะ
เอาสลาเอาพ่อเด็กเพิ่นมีคนเสริมนอนนะแนวแน่นับจากคุณน่ะนะ
<laughs> ถาม ถามใหญ่เบิ้ง <laughs> ใหญ่ใหญ่พันน้ำหอนมาก่อน
อยู่ใส่กระท่อมใส่ที่แม่งกระท่อมใส่
ทำไม
คือว่าเห็นบัตร
อีหยัง
ก็บอกใส่สุดลาตีล่าหยังเนี่ยวะ
พี่น้องมึง
โอ้ยอยู่ในห้องที่สาม
เอา
ลาตีน่ะ
อันนี้แม่นหยังบัดนี้ เจ้าของช่องสวัสดีหน่อย
เอาสวัสดีพี่น้อง ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ผู้ทุกคนน้ำมื้อนี้
คือคืออันนี้แถบพ่อใหญ่
อิหยัง
คืออัน
พ่อใหญ่จังไดกับผม แต่งโตได้ไหมล่ะพ่อใหญ่วะนี่แม่
แม่ใหญ่ แม่ป้า เจ้าของช่องเพิ่น
เอา
พี่น้องแม่หนุ่ยสมาสะออนน้องชมพู่แท้ปานดาราแม่คุณนั่นแม่นั่งสวยอีหลีเด้พี่น้องปานน้องชมพู่นั่นนั่นไปเบิ่งหน้าเวทีบ่ได้เบิ่งหลังเวทีเอาก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เออ เอาเบิ่งเพิ่นไปสะออนเขา สวัสดีแม่หนู สวัสดีค่ะ น้องแคนดี้พี่น้องเบื้องหลังเบื้องหลัง
ต้องไปหาที่ยืนถ่ายไหมที่ไม่มีคนเดิน
ปาดน้องชมพู่ปาดมาสวยแท้ลูกมื้อเนี่ย
แม่งาม
งามปาดผู้ดีคักแม่
เบิ่งแห้งใส่สุดแห้งงาม
เนาะ อันนี้ก็งามคือกันนวล
ลูกสาวแม่บ่งามจังเลยเนาะ
อัน เขางามแบบนางเอก อันนี้งามแบบโตโกง
เออ
โตโกงเฮ็ดหยังบ่น่าเกลียดเด้ลูก
แม่นแม่
เออเฮาเฮาบ่ต้องรักษาภาพลักษณ์ถ้าเป็นนางเอกนะเฮาต้องรักษาภาพลักษณ์เออถ้าเฮาถ้าเฮาเวทแวดนี่เฮาเป็นโตโกงเฮ็ดจังไดก็บ่เสียภาพลักษณ์แม่นโอเค
แม่น
เออแม่นพี่น้องสิพาไปหาน้องแก้ม น้องแก้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นสุดมากบางหันค่ะ
แม่ค่ะ
ผู้อยู่อัญญา
จากแม่ค้าขายปลาเมื่อนี้
ค่ะ
มาเป็นนางเอกหน้าเวที
ค่ะ
ถืออาศัยไฟซอยเอาเนาะลูกเนาะ
ใส่ไฟจอยหลายนิดนึงค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันคนละเครื่อง
มันสิเป็นการการจักหน่อยเนาะเพราะว่าตากแดด
ค่ะ แม่ค่ะ
อ่า สู้ๆไปลูกทำมาหากิน
ค่ะ
โควิดเศร้าค่อยพอกัน
ค่ะ ขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงค่ะ
อ่า อ่า พี่น้องเอ้ยอุดหนุนปลาแห้งน้องแก้มเด้อเอื้องเปาะอ่าหมอลำสู่ชีวิตอีกผู้หนึ่งพี่น้อง
ค่ะ รอในเด้อค่ะ รอถ่ายในเด้อค่ะพี่น้อง
เออ อ้าวผู้ใดสนใจปลาแห้งฝากเบอร์เพิ่นไว้ลูก
ได้เร็วๆค่ะ ค่ะศูนย์เก้าแปดค่ะ แปดแปดหก สามเจ็ดห้าหนึ่งค่ะ
อ่าอีกครั้งหนึ่ง
ศูนย์เก้าแปด แปดแปดหก สามเจ็ดห้า
อ้าว
อ๋อลืมแล้วสามเจ็ดห้าสี่เอาไหมค่ะเอาไหมค่ะพี่น้อง
อ้าว เอาไหมค่ะ
ศูนย์เก้าแปด แปดแปดหก สามเจ็ดห้าสี่ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะผู้ใดสนใจปลาแห้งสนใจติดต่อน้องแก้มได้พี่น้อง ตามที่เบอร์เด้อพี่น้อง
ค่ะหรือว่า อ่าเฟซแก้มสกาวเดือนค่ะ แล้วก็อึงเปาะพนะค่ะ
ค่ะ ค่ะอุดหนุน
ค่ะ แล้วก็ฝาก YouTube YouTube ช่องไม้ค่ะพี่น้อง แก้มกะอึงลำเพลิน Official ค่ะ
ค่ะ
ดันๆค่ะพี่น้อง ให้ได้ไลฟ์สดเร็วๆค่ะพี่น้อง ค่ะ
ค่ะ
สู้ๆค่ะ
ค่ะ ฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากลูกเต่าอีกคนหนึ่งบ้านสะออนแต่น้องชมพู่มื้อนี้เพิ่นเกิดอิหยังขึ้นล่ะพี่น้องอ้าวแม่หนุ่ยก็สิย้อนเอาเด้อพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เพราะว่าถ้าเพลงเพิ่นขึ้นมาแม่หนุ่ยก็สิตัดออกไป แม่หนุ่ยก็สิ stop ไว้ก่อน
นี่คนแดงเทิง
ถ้าพี่น้องมาเบิ่งหลังเวทีเฮาบ่ต้องเบิ่งดอกหน้าเวที โทนหวัดดีจ้า
สวัสดีครับ จุงกระไม่เอาบองประโอนแซมไซทุกท่าน เอฟ ซี ของ ยายแหลมลำเพลิน Official
ปาดมื้อนี้คือแต่งตัวหล่อแท้
ครับผม โอ้ยก็รอมาแต่ใดแต่ใดแล้วล่ะแต่ว่าคนคนบ่เห็นซื่อๆความรอน่ะ
เอาติ แสดงว่าแม่นุ้ยเพิ่งเห็นเด้อเนี่ย รอน้ำสีเสือบ่เนี่ย
นะครับ
เออ
<laughs> ก็ สีก็สวยคนก็รอ
เมื่อ เอ่อ มื้อนี้มื้อพิเศษเนาะ
<laughs> ครับผมมือพิเศษ
อืม เบิร์ดเดย์บอสโจขอให้บอสสุขภาพแข็งแรง
ใช่ครับผมนะครับ
ร่ำร่ำรวยรวย
เฮงเฮงปังปัง
เฮงๆปังๆพ่อลูกน้องได้เพิ่งพาอาศัย
ครับ
<laughs> หัวหน้ารวยลูกน้องก็รวยคือกันนะ
แม่นครับ
ค่ะต้องรวยตามหัวหน้า
นะครับขอให้บอสโจสุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็นะครับผมปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผมขอให้นะครับอ่ามีความสุขมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ อ่า ขอให้ขอให้ มีแต่ความเจริญก้าวหน้า
อ่า
ยิ่งยิ่งขึ้นไปครับผม
ค่ะขอบคุณโทนครับขอบคุณเดี๋ยวแม่นุ้ยก็จะเดินทางต่อ
ครับ ครับ อ้าวไปไหนเนี่ยเดินทางต่อ
ไปเรื่อยๆไปจอบเอาทีละหนึ่งนาที <laughs> อืม
แม่เราแพงดอก เออแต่ข่อยมาปุ๊บเลยบอกว่าไปกินข้าวปุ๊บเลยสวยเหมือนเดิมคุณแม่เรา
แล้วแล้วบอกจะไปกินเขาวว่ะ
เออ
เห็นแล้วให้บอกกันว่าหัน
บอกไปเอา
โปโปไม่กินเขาแล้วเนี่ยเตรียมมาแล้วแล้ววะ
เออแล้วเตรียมอะไรให้เจ้ากิน
เตรียมเขาไปกิน
เออ
กินเขาแล้วยังไม่แล้วแล้วพิเศษก็บอกอีกอย่างอีก
อืม
อันนี้โปมแล้วอีกอย่างเนี่ยท้องบอกว่า
บรรยากาศหลังเวทีพี่น้อง
ดีนะแสดงว่าเราหักข่อยแล้วไปข่อย ว่าเราบอกว่าข่อยเป็นคนบ่มีเงินแล้วก็เลยว่าข่อยมาซอยบุญกับโอเค
แม่นุ่ยสอนน้องชมพู่พุ่น โพดโพบักโม่บักแตง <laughs> นางเอกนางเอกหน่อยพี่น้อง เอาอีกแล้ว พี่น้อง แม่หนุ่ยสิพามาเบิ่งนางเอกใหม่
แล้วไปอยู่น้ำพี่น้ำน้อง
สวัสดีค่ะป้าดพี่น้องมาเบิ่งนางเอกใหม่แล้วนี่พี่น้อง
ว่าจะมาสมัครค่ะ
นางเอก ค่ะเพิ่งมาจากสมัครกว่าค่ะ
ค่ะว่าจะมาสมัคร
ป้าดสวยเลิศค่ะ
จักจะ จักว่าเพิ่นสิรับหรือบ่รับดอก
รับอยู่ค่ะรับอยู่ค่ะฤดูกาลหน้าเด้อ
บ่ ก็สิว่าก็สิว่าเฮาเฒ่าจังซี่แหม
ค่ะ หาเฒ่าบ่เฒ่าดอกบ่บ่เอาเอาเอาความสามารถค่ะ
เพิ่นบ่เอาหมอลำเฒ่าบ่แม่นติ บ่เอาความสามารถบ่ค่ะ
โพดโพบักโม่บักแตงเนาะค่ะ
แต่ว่าคุณแม่คุณแม่บ่มีความสามารถอีหยังเด้ล่ะ
บ่มีความมาสามารถก็สร้างแต่พวงมาลัยเยอะ <laughs> สวยพี่น้องสวยสวยป๊าดเบิ่ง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  อุ้ย ปัดปัดนายคุณนายแม่ อุ้ย เออ สวยงามตามท้องเรื่อง
บอกตาสีฟ้าสมัยเก่าค่ะ
อ่า
อาจเฮ็ดคือจังลูกไส้ท่าตาแบบลูกไส้เลยลูกไส้มักท่าตาสีฟ้าแบบ
สีฟ้าค่ะ
เออสมัยเก่าค่ะ
ป้าดคุณแม่ลงทุนตัดสุดบ่คะเนี่ย
รอบหน้ายังมีสะใภ้อีก
อุ้ย
มีสะใภ้อีก
มีสะใภ้อีกรอบหน้าเพิ่นว่า โพดโพโพดโพพี่น้องเอ้ยพุ่นพุ่น ป้าดแม่นุ่ยอยากอายเด้บัดนี้เพื่อน สวยสวยค่ะคุณแม่สวยสวย อ่าวันวันวัน วัน วัน โอ้ยโพดโพบกโม่บกแตง วันว่า งามงามขึ้นเนาะ งามบักคัก งาม อืม
งามค่ะงามเนี่ยว่านี่ยังว่างามเนี่ย
น้อง
เอาพอดกับพอดเถอะ
น้องรถเมล์น้องรถเมล์อายเขาอยู่ทางหลังเขาอยู่ทางหลังเขาอยู่
ฮะ
ผู้ใดมาสุดเดียง
ทางหลัง
พอดกับพอดแอนกับแอน
พอนกับ พอนอยู่ทางหลัง
ผู้ใดเนาะ นึกว่าแม่นผู้ใด
เอาเดี๋ยวนะ
นึกว่าแม่นผู้ใดมางามพูดงามพูดแต่คุณแม่
โอ้ยบ่ได้ก็สะออนความงามของคุณแม่
อันนี้นางเอกอันในตำนานเนี่ยมันบอ เบิ่งแต่ทั้ง
นางเอกสมัยเก่าค่ะสมัยเก่าค่ะ
นางเอกสมัยเก่าตั้งแต่นั้น สิบห้าปี
จ้า
ย้อนหลัง
แล้วสิพาย้อนหลัง
พี่น้อง
ป้าดอันนั้นคือซองคือซองคักแท้ทั้งแท้ข้างล่าง เอ้ยโอ้เหรอ เอ้
แล้วสุดมันจะใส่แล้วมาใส่พอดีแท้
ย
โอ้ยข่อยก็ไปหาร้อยเอาตัวที่ซอยแดนนั่นล่ะ เออ
คือได้พอดีค่ะพอดีแน่แท้
มันจะข่อยใส่ได้สุดไผข่อยบ่ได้เรียกเด้อ
เอาอันนี้ไผมานี่
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปัดลัดปัดลัดปัด
ปาดพระเอกวัดวัดโดนพี่น้อง
แหงลัดปัดลัดปัดเอา
แม่นยังอีก ว่าแม่นนางเอกไม่มาแตาใส่
นางเอกเก่านางเอกเก่า
แล้วตื่นนางเอกบ่
มาสมัครบอกครับ
ค่ะมาสมัครไหมจักเพิ่นสิเอาหรือบ่เอา
โอ
เพิ่นกสิว่านางเอกเพิ่นสิบ่มักนางเอกเฒ่าจังซี่แหม
้ ว่า
ญาติเพิ่นบ่รับจังซั่นน่ะ
สะอ่อนข้างนอก สะอ่อนข้างนอกครับ
ทุกปีก็ไม่ได้สังเกตดอกพี่น้องทุกปีไม่ได้สังเกตเด้ว่าปีนี้ว่าธรรมดาเด้
เออเลย
ปีนี้ก็เป็นสาวเนาะ
เป็นสาวโอ้เป็นสาว
คอนเซ็ปต์อย่าว่าให้แม่
อย่ามาให้แม่พนา จ้า ความสดความสาวความสวยยังมี
เอาเจ้าสิ
เยี่ยม
อ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนีสก่อนเนาะพาพี่พาน้องมาเบิง เบื้องหลัง
ใครอีกแล้วเนี่ย
คอนเสิร์ตเบิร์ดเดย์บอสโจนะคะ เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแห้งสำบายดีค่ะ